Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
สวัสดีค่ะ แม่จ๋ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบแม่จ๋ามาแล้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มานั่งนะคะ อ่านข่าว เจอข่าวข่าวหนึ่งนะคะ เป็นข่าวดีมากๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ ได้รับฟังไปด้วยกันเนาะนะคะ ก็เป็นข่าวที่ดีนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับใครที่อยู่ทางต่างประเทศแล้วก็กำลังคิดถึงบ้านก็ มีแผนมีแพลนที่จะเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัว เดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่ทางไทยนะคะ ก็วันนี้แม่จ๋าจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวเกี่ยวกับ Test and Go นะคะของเอ่อการเข้าไทยนะคะของเรานะคะ ก็พอดีนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ทางสคบนะคะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะ โฆษกสคบก็ได้ออกมาแถลงผลการประชุมนะคะ สคบชุดใหญ่นะคะ ถึงการปรับมาตรการป้องกัน นะคะ การเดินทางเข้าไทยนะคะ ในระบบ Test and Go นะคะ ตอนนี้ผลสรุปว่านะคะ เราได้ ผลสรุปการประชุมได้ สรุปว่านะคะ เราได้ย้อนกลับมาใช้ Test and Go ในระบบเดิมนะคะ ในระบบเดิมคืออะไรคือ เข้ามาโดยที่ เราจะเข้ามาแล้วเราจะกักตัวแค่วันวันแรกนะคะ จากที่ได้ยินข่าวมาเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ จะมีการกักตัววันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกทีวันที่ห้านะคะ วันที่ห้า ตอนนี้วันที่ห้าก็ยกเลิกแล้วนะคะ ก็คือสรุปยกเลิกวันที่ห้าก็เหลือแค่วันที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก็ จากเดิมที่ที่เราจะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สองครั้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือในวันแรกและวันที่ห้า เป็นให้ปรับเป็นแค่ อาร์ ที พี ซี อาร์ วันแรกนะคะ ส่วนวันที่ห้าก็ จะตรวจแค่เป็น เอ ที เค นะคะ เราก็ตรวจเองเนาะ ก็ซื้ออุปกรณ์มาตรวจนะคะ เป็น เอ ที เค แล้วก็ส่งผลให้กับทาง หน่วยงานนะคะ แทนโดยที่เราไม่ต้องกลับมา กลับมากักตัวที่โรงแรมนะคะ ก็มันก็จะทำให้เราช่วยลดค่าใช้จ่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับ นักท่องเที่ยวหรือว่า คนไทยหลายๆคนที่อยู่ทางต่างประเทศแล้วก็มีแผนที่จะกลับบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะ เราก็เซฟประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกหน่อยนึงเนาะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่ง เป็นเงินเกี่ยวกับเรื่องเงินประกันสุขภาพ จากเดิมนะคะ เป็นเงินประกัน จากเดิม ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ลงมตินะคะ ให้ลด ให้ลดลงนะคะ ให้ปรับวงเงินให้ต่ำลงนะคะ เป็นประกัน ให้เหลือ ไม่น้อยกว่า สองหมื่น เหรียญสหรัฐนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกเช่นกันนะคะ ก็ ยินดีด้วยนะคะกับ หลายๆคนที่คิดอยากจะกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านนะตอนนี้นะคะก็เป็นข่าวดีใน ในในอีกเรียกว่าอะไรใน รอบเพราะในรอบเดือนหรือรอบปีอะไรก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะแต่ตอนนี้บทสรุปณปัจจุบันนะคะอัปเดตล่าสุดนะคะเป็นอย่างที่แม่จ๋าได้พูดให้ฟังเนาะนะคะแต่ยังไงก็เราก็อย่าเพิ่งกาดตกนะคะอย่างที่เรา เอ่อ เราเคยปฏิบัติมายังไงก็พยายามที่จะปฏิบัติดูแลตัวเองนะคะ ไว้ก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกาดตกนะคะล้างมืออะไรใส่หน้ากากอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องต้องต้องป้องกันตัวเองนะคะป้องกันตัวเอง ด้วยนะคะอย่างหนึ่งเนาะนะคะโอเค นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะ